ครับก็วันนี้เราจะมาฝึกการหาสมการของเส้นตรงจากตัวอย่างของจุดตัดแกน x แกน y นะครับที่โจทย์ให้มานะครับ ก็วิธีการแรกนะครับที่จะหาสร้างสมการเส้นตรงเราจะต้องหาความชันของ หาความชันของจุดตัดนี้มาก่อนนะครับของกราฟตัวนี้มาก่อนนะครับของสมการมาก่อนครับการหาความชันก็จะมีสูตรว่า m จะจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ เดลต้า y นะครับ ส่วนด้วยเดลต้า x นะครับก็คือ ผลต่างของ <coughs> จุดตัดแกน y นะครับหารด้วย ผลต่างของแกน x นะครับซึ่งมันจากข้อนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเราสามารถที่จะเลือกมาได้เลยนะครับว่าจะเอาจุดไหนที่เป็นติดลบอันนี้เพื่อให้มัน คิดเลขง่ายขึ้นนะครับผมจะเอาจุดที่มันเป็นจุดบวกนะครับ ก็คือจะเอาช่องตัวสองช่องสุดท้ายมาเลยนะครับ ผมจะให้ตัวนี้เป็น y สองนะครับและตัวนี้ก็เป็น y หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ มันจะเป็น y สองนะครับลบ y หนึ่งนะครับ ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะให้ตัวนี้เป็น y สองนะครับ อันนี้ให้เป็น y หนึ่ง ส่วนตัวนี้จะให้เป็น x สอง อันนี้ก็เป็น x หนึ่งแบบนี้นะครับโอเคนะครับคิดว่าน่าจะ พอเข้าใจนะครับเราก็จะหาความชันก็จะได้เป็น y สองก็คือสิบสี่ แล้วก็ลบด้วย y หนึ่ง y หนึ่งก็คือแปดนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนด้วย x สอง x สองก็คือห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วยสามนะครับแบบนี้ครับ สี่ลบแปดเหลือหกนะครับอันนี้ก็เหลือสองนะครับ แบบนี้เพราะนั้นเราก็จะได้ m นะครับความชันก็คือเราหามาได้ m ก็มีค่าเท่ากับ สามนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ความชัน m เท่ากับสามมานะครับการที่เรา จะแก้โจทย์ข้อนี้ได้นะครับเราก็ควรจะจำรูปของสมการเส้นตรงได้ซึ่งจะมีรูปของ y จะมีค่าเท่ากับ m อะไรครับ mx แล้วก็บวกด้วย b นะครับ โดยที่ b ก็คืออจุดตัดแกน y นะครับ ทีนี้ เราทราบ m แล้วนะครับก็คือสามแต่เราไม่ทราบว่า b คืออะไรนะครับเราก็ต้องไปหาค่า b นะครับวิธีการหาค่า b ก็ เราสามารถเอา y จากจุดใดจุดหนึ่งนะครับมาแทนลงในสมการได้เลยนะครับอันนี้ผมจะลองเอาแปดมาแทนลงใน y เลยนะครับเพื่อหา b นะครับ เพราะฉะนั้น y ก็จะกลายเป็นเท่ากับแปดนะครับ แล้วก็ m ตัวนี้ก็คือเป็นความชันก็คือสาม ส่วน x ของจากแปด x ของข้อนี้ก็คือสามนะครับ ก็จะเป็นสาม แล้วก็บวกด้วย b โอเค เราก็จะติดตัวสมการเดียวคือตัว b แล้วนะครับ ก็คิดเลขต่อก็จะได้เท่ากับเก้าใช่ไหมครับ บวกด้วย b นะครับแบบนี้ เพราะนั้น <coughs> b เดียวก็จะมีค่าเท่ากับแปดลบเก้านะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอามาเขียนในรูปของสมการ เส้นตรงนะครับ ก็คือ y ก็มีค่าเท่ากับ m ก็คือความชันก็คือสามใช่ไหม x แล้วก็แล้วก็บวกด้วย บวกด้วยจุดตัดแกน y ก็คือลบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมันผิดไปนิดนึงนะจริงๆต้องเขียนค่าลบนะครับ ก็คือเป็นลบหนึ่งโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอบเท่ากับ y เท่ากับ สาม x ลบหนึ่งนะครับ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันในตอนต่อไปนะครับ